POLED ไม่ใช่แค่คาร์ซีทธรรมดาทั่วไป เพราะนี่คือคาร์ซีทที่มีงานวิจัยและพัฒนารับรอง ผ่านการชนจริงในห้องแลบมาตรฐานระดับโลก เทคโนโลยีใหม่ลดการกระแทกที่คอได้ดีกว่าเดิม พนักพิงศีรษะแบบ Active Headrest ป้องกันการกระแทกส่วนคอได้ดีที่สุด เข็มขัดนิรภัย ป้องกันการบิดที่ผิดแบบ เพื่อความปลอดภัยสูงสุด ใช้เทคโนโลยีแบบ Easily Rotated Ball Guide ระบบ Belt System ที่สามารถป้องกันการบาดเจ็บ โดยลดการกระชากของหน้าอกระหว่างการชน เข็มขัดคุณภาพสูงสุดแบบที่ใช้ในรถแข่ง ติดตั้งง่ายโดยใช้ ISOFIX System การทดสอบการชนของรถจริง มั่นใจได้รับการพิสูจน์ความปลอดภัย โดยการทดสอบการชนอย่างรุนแรง โดยมีความแข็งแรงมากกว่าระดับ Homologation ถึง สอง เท่า รองรับระบบ ISOFIX และ Belt ด้วยความมุ่งมั่นและปณิธานอันแรงกล้า ที่จะพาลูกน้อยของท่านถึงที่หมายอย่างปลอดภัย เลือกความสบายในทุกๆการเดินทาง เลือกความปลอดภัยที่ดีที่สุด เลือก POLED ร้าน Pumpnom เป็นผู้นำเข้าและผู้จัดจำหน่ายสินค้าแบรนด์ POLED อย่างเป็นทางการในประเทศไทย